คอย คอย มา โอ้โห วิ่ง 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 เฮ้ย เดี๋ยว ปอกคอหลุด เดี๋ยว เดี๋ยว คอย แน่ ไอ้นี่ เดี๋ยว คอย เฉยๆ เฮ้ย คอย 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 เอ้า เฮ้ย แล้วเจ้าล่ะ ฮะ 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 กินอาหารหมดเลย กินอาหารหมดเลย ฮะ คอย คอย ขี้จะแตกไงฮะ คอย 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 โอ้ ร้องไห้เหรอลูก โอ้ย ร้องไห้ ร้องไห้ไหมลูก โอ้ย ฮะ ไม่ต้องร้องไห้ ร้องไห้ไหม พ่อกลับมาแล้ว โอ้ย บ้าบอมึงนี่ คอย อึ๊บ เฮ้ย อย่ายุ่งกับหัวกู คอย คอย เฉยๆ ดีๆ ไม่ มันยังไม่เล่น เดี๋ยวดิ หวัดดีครับ หวัดดี เดี๋ยว แน่ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ คอย นั่งลงเฉยๆ ร้องไห้ ร้องไห้ หมา เห็นหน้าหมา เห็นได้แม่ เห็นดิ แล้วจะมาจ้า จะมาจ้าไง อาจจะปิ้ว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  โอ้ย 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 ดีใจ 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 ดำดำ ดำดำ จ้า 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 เฮ้ย จ้า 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 คิดถึง คิดถึง จ้า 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 เกาหู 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 เอา มา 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 เอา เกา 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 คิดถึง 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 โอ้ย คิดถึงกันจะแย่ อะไร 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 ฮะ อะไร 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 เฮ้ย พ่อลืมเอานี่มาว่ะ ไม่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  เอา ดีใจกันใหญ่เลยแม่ อยู่ไปเล่นอะไรน่ะฮะ อยู่ไปเล่นอะไรน่ะ ปวดฉี่ เจอหน้ากันปวดฉี่เลยไงฮะ อาจัดปะจ้าเฮ้ย เอาไป ตุ้งแช่ตุ้งแช่ อาจารย์อาจารย์ ฮะ เปล่า เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ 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 ดีใจกันใหญ่เลยแม่ อะไร อ๋อ ยาบำรุงตับหมา ของไอ้เปา บ้าบอ โอ้ย ไปดูนาราดิ เฮ้ยห้อยไว้งี้เดี๋ยวไอ้น้ำเหนือเอาไปแดก ไม่ได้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  เออ ไว้งี้เดี๋ยวน้ำเหนือไปแดกอีก เดี๋ยวเอาหลบแมวก่อน กันมัน โอ้ย อึ๊บอ่ะ เอาอยู่นี่ก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ อยู่นี่แล้วกัน อยู่นี่ไปก่อน จุกู้จุกู้ ไปดูนาราดิ ว่าไงว่าไง เฮ้ย ทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่ง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เฮ้ย อันนะ ทำนิ่งทำนิ่ง อะไร โอ้โอ้ นั่นล่ะ เจ้าหมูน้อยนั่นล่ะ อยู่งี้ก่อน <laughs> กลัวมันหาย อันนั้นนั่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 น อ้าวใครโทรมาเนี่ย